ผู้หญิงตัวเล็กกบออกมา ความเหงามันยากจะทน อย่าหยิ่งเกินไป เจ้านายของฉันจะมาที่นี่ในไม่ช้า คุณกำลังพูดถึงคนงานตาบอดในครอบครัวของคุณหรือไม่ ฉันคิดว่าเขาควรไปที่นรกเพื่อรายงาน วังนี้ไปแล้วแต่ราชาแห่งนรกไม่กล้าเก็บฉันไว้ ชีวิตของคุณใหญ่เกินไป นี่ตายไม่ได้ ทำให้นายน้อยลูกผิดหวัง อย่าชะล่าใจนะลูก ตื่นขึ้นมาและอะไร ผู้หญิงของคุณลาวซื่อยังขืนใจ คุณทำอะไรได้บ้าง คุณรู้หรือไม่ว่าป้าของฉันคือใคร ดูกับชิมเป็นหลานชายของคอนคิวบันลือ คุณไม่สามารถจ่ายได้ กุ้งกัวกองคุณมีปัญหา คุณอยู่ในเรื่องใหญ่ คุณกล้าดียังไงที่ฆ่าหลานชายของคอนคิวบันลู คุณเป็นใคร เราอยู่ข้างนางสนมลูก รีบออกมาจากของเก่านั้นและให้หน้าเชิญแก่เรา ปรากฏว่าเป็นลูกของคุณ พอดีว่าไม่ต้องไปหาเธอแล้ว ทำไมเด็กคนนั้นถึงกล้าได้กล้าเสียเมื่อเขาตื่นขึ้น แม้แต่ฆ่าลูกชายของฉัน ฉันต้องการโจมตีคอนคิวไบนลือ ข่าวออกมาจากวังของชายชรา กล่าวว่านางสนมลู่ถูกขังอยู่ในวังเย็น โดยไม่ได้รับความยินยอมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่มีใครเห็นและไป รีบไปบ้านวัง อะไรนะ เด็กคนนั้นตื่นขึ้นมาและออกมาข้างหน้าเพื่อฆ่า เราทุกคนถูกหลอก นี่มันแย่แล้ว การปฏิรูปภาษีจะดำเนินการอย่างแน่นอน ทุกคนอย่าคิดเรื่องนี้ ไม่ปิดบังคุณ ตอนนี้ฉันกลัวมาก ฉันยืนขึ้นเพื่อทุกคนในตอนนั้น ตอนนี้คุณไม่สามารถข้ามแม่น้ำและรื้อสะพานได้ เท่าลูกออกจากเมืองฉางอานและกลับบ้านเกิดของคุณ นั่นคือสนามหญ้าของคุณที่นั่น เขาบอกว่ามันไม่นานขนาดนั้น ใช่แล้วคุยพูดถูก เด็กคนนั้นจะต้องแก้แค้นอย่างแน่นอน เมืองฉางอานอันตรายเกินไป เราเอาความตายของครอบครัว ทุกอย่างถูกส่งไปเพื่อพาคุณออกไป ให้คุณอีก20,000ระดับต่อบ้าน โอดลูไปเร็วเร็ว สายเกินไปแล้ว คนตัวเล็กราคาถูก เห็ดตาบอด ลุกขึ้นมาคุย วายร้ายถูกประดิษฐานเป็นหัวหน้าแกงถึงตาย มาลงวังด้วยความเร็วสูง และที่ขงจือกำลังย้ายทรัพย์สิน คงต้องออกนอกเมือง รู้แล้วกลับไปเอา ฉันขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณเล่าซู คุณไปที่ค่ายทหารตอนนี้ รวบรวมแขกทุกคนในบ้านของเรา พี่ชายไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้มีคนขึ้นไป10,000 คนแล้ว แขกของเราได้รับการฝึกฝนเป็นรายบุคคล ฉันจะไปแล้ว มีดค้อนขนาดใหญ่ลับให้คมแล้วหรือยัง บทตั้งนานแล้ว แค่รองาน ทำงานอะไร และไม่แจ้งให้เราทราบ ฉันสามารถทำได้ด้วยตัวเองในครั้งนี้ พวกคุณอย่าเข้าไปยุ่ง เหล่าจางคุณพูดว่าอะไรนะ เรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ไหม คุณไม่รู้หรือว่าเปลวไฟสูงเมื่อทุกคนรวบรวมฟืน ฉันต้องมีส่วนร่วมในสิ่งที่ฉันพูดในครั้งนี้ คุณอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเขา จากไปนานแล้ว ฉันได้ยินมาว่าตระกูลขุนนางนำเรื่องนี้มาไว้ในเมืองฉางอาน พวกเขาทั้งหมดถูกส่งออกไปเพื่อปกป้องลัทธิของจือ คนเยอะมาก เต็ม1,000 กว่าคน แล้วกลัวอะไร พวกเราหลายร้อยคนรวมทั้งแขกฤดูร้อน คนก็เยอะนะคะ ไปได้ดี พี่ชายฉันมีกองทัพล้อมรอบชิ้นนี้ และจะไม่ปล่อยให้ไป สั่งลงไป กองทัพทำไม่ได้ นั่นคือศาล เราทำเองก็พอ ไม่ต้องกังวลมันถูกจัดทั้งหมด ลัทธิขงจือใช้ถนนที่ใกล้ที่สุดเพื่อกลับบ้านเกิด สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ต้องผ่าน เราจะรอที่นี่ สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองฉางอานหลายสิบไมล์ ไม่มีผีในภูเขาที่แห้งแล้ง ทุกคนทำด้วยความมั่นใจ เจ้านายของคุณกินก่อนออกเดินทางหรือไม่ ยังกินตด นำอาหารแห้ง กินตอนเดินถนน นี่มันหนีเอาชีวิตรอดจริงๆ คุณยังอยากกิน พี่น้องทุกคนมีจิตวิญญาณ จุดนี้พวกเขากำลังมา สั่งลงไป คนที่ยังคงติดตามครอบครัวลูเป็นลูกน้องของพวกเขาทั้งหมด ฆ่าได้หมดอย่าใจอ่อน พี่ชายไม่ต้องกังวลนะคะ รับประกันว่าพวกเขาจะไม่จากไป คินฮวายกล่าวว่าคุณนำคนมาขนาบข้างถนนด้านหลัง แวงซวนส์คุณพาคนไปฆ่าจากทางซ้าย ขีจันซื่อคุณและพาคนไปฆ่าจากทางขวา พวกเราที่เหลือรีบวิ่งไปข้างหน้า